มาด่วนพี่น้อง มาด่วนเพราะว่าหลาน หลานนั่นนอน นอนวางบ่ายสองนี่ละ บ่ายบ่ายสองสิบ่ายสองแล้วล่ะ เรียนมา สวัสดีคุณ อะไรนะณภาพรคุณ นายวีระชัยแซ่ซิม คุณอิ่มบุญอิ่มใจ คุณสมควรมูลลาดแม่เต็มทองพั่วสวัสดีจ้า สวัสดีห้าร้อยยี่สิบเก้าท่าน บ่ได้อะไรมือ อันพาคุณยายมาบ้านกว่าคุณยายมาเคี่ยวหมากจ้าพี่น้อง หลานหลับอย่าไปทำสวยแม่นป้าหน่อยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสารคามค่ะก็เลยมาสวยไว้หน่อยนึง มาทำสีผม เพราะว่าผมงอกเยอะมาก ว่ามีเวลาจะโดนเหรอ ตั้งแต่ไปกรุงเทพพุ่น ตั้งแต่ก้อนไปกรุงเทพพุ่น วันนี้ก็ได้ได้มา มาเบิ่งว่าสร้างว่างบ่มาสร้างว่างพอดีกันลุยเลยใส่เลย หลับทั้งสองคนค่ะ ตาเล่อยู่ มัสเช็ดสีผม สีผมก็สวยแต่สีเก่าด้วยนี่สีเอ็น สีเอ็นเจ้าของร้านเสริมสวยเฮ็ดให้ประจำ สีผม แล้วก็เล็มออกนิดนึงเพราะว่ามันมันยาว มันยาวมันเวลามันสิเป็นหางหมามัน บ่ค่อยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีคุณนพวรรณค่ะ สวัสดีกิฟซ่า คุณวิลาวัน ไม่เต็มคิดถึงไหมคะคิดถึงก็ดูคลิปเอานะคะคลิปเอาเด้อพี่น้อง กะตะวัดมือมือ ตั้งแต่มือเช้านี่บ่ทันได้นั่งจักเที่ยล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็เมียนเฮียนดูดฝุ่น แล้วก็บัดนี้ก็เลยว่า